เมื่อกี้จะบ่ได้ไปไว้ฟางมูลบ่
บ่ได้น้ำหลาย
โอ้ก็เลยเอาไว้นี่
เลี้ยง
เออ
ทุ่งใหญ่
ฝูงควายตากี โอ้ยจะเป็นหลายค่ะของของยายแต่นำบ่นี่ อืม นอกนั้นของเจ้าเมิด โอ้นายห้อยตัวนี้ นายห้อยเด้อค่ะนี่นายห้อยหน้าตานายห้อย <laughs> ฝุ่นเป็นหัวลอยอยู่มันถือใจเพิ่น มันได้เป็นนายห้อย <laughs> นายห้อยกีนะคะ เออ นายห้อยทมิน ตัวนี้นายห้อยว่าค่อยทมินปานใด <laughs> โอ้ยกล้วยเรามีแต่โตนอ้วนพี่น้องเอ้ย อ้วนคักอ้วนแน่ ช่วงนี้เพิ่นได้กินหญ้าอิ่มเสร็จแล้วจะได้เมียบ่เนาะมื้อนี้ยายกีเอ้ย เออพี่ออกไปทางซ้าย อืม เพราะว่ามันสิลงนี่ เราต้องออกซ้าย
ไปหา
โอ้ไปแล้วนะ มีปิงบ่นี่ มีปิงเลยเอิญแน่ โอ้มีแต่ต้นอ้วนพี่น้อง ทักทายยามเย็นๆกับบรรยากาศ